สวัสดีครับพี่หมอ Doctor Car มาแล้วครับรายการ Doctor Car ครับทุกวันพฤหัสสี่ทุ่มสี่สิบห้า ท่านจะประหยัดเงินค่าซ่อมรถได้แน่นอนครับถ้าชมรายการ Doctor Car ครับรถยนต์นั้นถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้าแล้วถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับในยุคนี้ค่าตัวช่างแพงมากๆครับเวลารถท่านพังทิ้งท่านก็จะจิตตกเลยครับนี่แหละครับที่พี่หมอเป็นช่างซ่อมรถมาสามสิบกว่าปีครับเอาประสบการณ์มาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ครับถ้าชมรายการ Doctor Car แล้วไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณนั้นเราต้องช่วยกันปิดอู่ไปครับนี่คือสโลแกนของรายการ Doctor Car ครับวันนี้พี่หมอมากับรถนิสสันโทโรโน่ครับที่เป็นรถการ์ตูนที่มาจากต่างประเทศเลยนะฮะรถคันนี้ก็พี่หมอเอาไว้ช่วยน้ำท่วมเครื่องยนต์ตัวนี้ครับตัวโทโรโน่ตัวนี้คือเครื่องยนต์ วี แปด เกียร์ออโต้ขับ four ครับหรือขับสี่ล้อครับต้องบอกว่ากำลังมหาศาลครับนี่คือรถที่เป็นรถคู่ใจคู่กับพี่หมอ Doctor Car ที่เอาไว้ช่วยน้ำท่วมและพี่หมอมีอีกหนึ่งคันครับคือรถบิ๊กฟูดเลยครับอันนั้นล้อนี่สูงเท่าหัวเลยครับนั่นคือรถบิ๊กฟูดก็คือเป็นตัวนิสสันโทโรโน่เหมือนกันนะครับของพี่หมอ Doctor Car ครับวันนี้เปิดหัวเรื่องมาแล้วครับในเรื่องของน้ำท่วมพี่หมอมีเทคนิคง่ายๆเลยครับวันนี้ครับที่จะช่วยไม่ให้เครื่องยนต์ของท่านพังเวลาที่ขับลุยน้ำท่วมนั้น ง่ายๆและก็ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวพี่หมอจะทำอย่างไรแล้วเครื่องยนต์ของท่านก็จะลุยน้ำได้ถ้าเกิดไม่มิดล้อนะครับก็มีโอกาสที่จะเครื่องไม่พังได้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวไปดูพี่หมอจะเอาเทคนิคประสบการณ์ของช่างสามสิบกว่าปีมาช่วยท่านครับพบกันเบรกหน้าครับ เอาละครับพบกับพี่หมอ Doctor Car ในช่วงที่สองของรายการครับช่วงนี้เป็นช่วงไฮไลท์เลยครับที่รถของท่านจะวิ่งลุยน้ำและเจอน้ำท่วมถ้าน้ำเกินครึ่งล้ออย่าวิ่งดีกว่าครับถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงๆที่จะต้องเดินทางหรือว่ามีคนบีบแตรไล่ตามหลังมาอันนี้ก็เป็นเหตุสุดวิสัยครับที่จะต้องขับรถลุยน้ำไปนั่นแหละครับคือสิ่งที่อันตรายมากๆและข้อสำคัญที่สุดท่านที่ใช้รถลุยน้ำนะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะดับอยู่กลางถนนได้นะครับส่วนดีเซลนั้นก็มีโอกาสที่จะรอดได้เหมือนกันแต่ก็ไม่เสมอไปครับ ถ้าเป็นรถกระบะรถอเนกประสงค์อาจจะสูงหน่อยรถ พี พี วี รถ เอส ยู วี นะครับพวกนี้อาจจะสูงหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าถนนแคบและน้ำท่วมนั้นเกินครึ่งล้ออันตรายมากๆครับเพราะว่าเวลาที่ท่านวิ่งเข้าซอยเล็กๆแล้วเจอรถที่วิ่งลุยน้ำสวนกัน นั่นคือคลื่นนะครับ คลื่นที่กันชนหน้าเนี่ยเวลาวิ่งปุ๊บเนี่ยจะดันน้ำให้สูงขึ้น นะครับก็จะกลายเป็นคลื่นคลื่นของฝั่งตรงข้ามนั้นจะมาปะทะเรา ที่กระจังหน้ารถ นี่แหละครับตรงนี้แหละครับที่ทำให้เครื่องยนต์นั้นใช้ระบบดูดอัดระเบิดคายก็คือมีการดูดอากาศเข้าไปอัดขึ้นมาลูกสูบอัดขึ้นมานะครับแล้วก็จุดระเบิดด้วยหัวเทียนหรือว่าใช้กำลังอัด จุดระเบิดนะครับและก็คายไอเสียออกท่อไอเสียไปเลย ในช่วงที่จังหวะดูดนี่แหละครับ เพื่อที่จะดูดเอาออกซิเจนเข้าไปในห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นั้นต้องการออกซิเจนมากๆครับในการเผาไหม้ นะครับเขาถึงมี turbocharger ถึงมี supercharge นะครับเพื่อที่จะดูดเอาออกซิเจนเข้าไป ในห้องเผาไหม้ในจังหวะของเครื่องยนต์ที่เป็นระบบสี่จังหวะก็คือดูดอัดระเบิดคายนะครับก็คือจะดูดเอาอากาศไอดีเข้าทางกระจังหน้ารถแล้วก็เข้าไปกองสิ่งสกปรกโดยผ่านกองอากาศนะครับพวกฝุ่นละอองทรายอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ที่กองอากาศ น้ำที่เป็นคลื่น ต้องบอกว่ายิ่งวิ่งแรงยิ่งเป็นคลื่นปะทะเลยครับมันเข้าไปแทนอากาศแล้วนี่แหละครับคือตัวที่น้ำนั้นพอถูกดูดเข้าไปแทนอากาศปุ๊บนี่ เครื่องยนต์ หรือว่าภายในลูกสูบเขาคิดว่าเป็นอากาศออกซิเจนเขาก็ดูดน้ำลงไปพอดูดน้ำลงไปปุ๊บน้ำไม่เผาไหม้ครับก็จะอยู่ในห้องเผาไหม้ของหัวลูกสูบจะเป็นกำลังอัดหรือว่าในระบบคายก็เจอน้ำเข้าไปทำให้มีการย้อนกลับนั่นคือ ลูกสูบทะลุออกเสื้อสูบนะครับลูกสูบออกมามองโลกเครื่องน็อกเครื่องพังกันนี่แหละครับคือสิ่งที่ เป็นกันเยอะมากที่รถ ลุยน้ำท่วมการแก้ไขนั้นง่ายๆเลยครับถ้าเกิดว่าท่านขับรถลุยน้ำก็หาที่จอดครับแล้วก็เปิดฝากระโปรงจะเจอ ข้อต่อท่ออากาศสองท่อนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี หก นะฮะก็จะมีท่ออากาศสองท่อนะฮะถ้าเป็นเครื่องสี่สูบก็จะมีท่อเดียว นี่แหละครับเดี๋ยวพี่หมอจะสาธิตให้ดูครับ นะครับก็ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วครับมาดูครับมาดูใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือท่ออากาศนะฮะนี่คือท่ออากาศที่ดูดออกซิเจนเข้าไปในห้องเผาไหม้สองท่อนะครับแล้วก็จะมีตัวดักลมอยู่ด้านหน้านี่ฮะ จะเห็นเป็นช่องอยู่นะครับลมจะวิ่งปูดวิ่งเข้านี่ครับ วิ่งเข้านี่นะฮะแล้วก็เข้าไปที่กองอากาศ นะครับกองอากาศก็จะกองสิ่งสกปรกฝุ่นทรายนะครับตรงนี้แต่ น้ำจะเข้าไปกับอากาศนะครับน้ำที่เป็นคลื่นมหาศาลมาที่เวลารถวิ่งสวนกันน้ำก็จะพุ่งเข้าไปปุ๊บเครื่องยนต์ก็อยู่ในระบบดูดนะครับตรงนั้นก็จะดูด ปืดน้ำเข้าไป ในเครื่องยนต์ เครื่องถึงได้น็อกเครื่องถึงได้ดับยิ่งวิ่งเร็วยิ่งพังครับ ยิ่งวิ่งเร็วยิ่งดูดเข้าไปเยอะ คือสิ่งที่อันตรายมากๆเราแก้ไขยังไงครับ ง่ายๆครับนี่นะฮะ เราเห็นปุ๊บท่อดักอากาศตัวนี้นะฮะรถของแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อเขาจะดีไซน์ออกมาแตกต่างกันแต่วิศวกรผู้ผลิตของเครื่องยนต์แต่ละยี่ห้อหรือรถยนต์แต่ละยี่ห้อนั้นเขาดีไซน์ออกมาง่ายๆครับไม่ยากสำหรับการ service ของช่างและก็เห็นง่ายครับนะครับไปสังเกตรถของท่านดูนะครับขั้นตอนสำคัญก็คือนี่นะฮะ ดึงข้อต่อออก นะฮะดึงข้อต่อออกข้อต่อนั้นจะเป็นเขาเรียกข้อต่อย่นนะฮะก็ดึง ปืด หลุดออกมาแล้วฮะง่ายๆนะฮะไม่ได้ใช้แรงเลยครับเป็นผู้หญิงก็ดึงได้นะฮะนี่แหละฮะเห็นไหมครับ ดึงออกมา เอาออกไปเก็บไว้หลังรถเลยก็ได้ครับ นะฮะหรือว่า จะดึงออกมานะครับดึงออกมาแล้วมาค้ำไว้อย่างนี้ก็ได้ นะครับไปค้ำไว้อย่างนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องออกก็ได้ถ้าไม่ตกไม่หล่นไม่หายนะฮะอันนี้แต่ดีที่สุดก็คือดึงออกมาเลยดีกว่า นะครับแล้วก็เอาไปเก็บไว้หลังรถ อ่ะท่านผู้ชมมาดูต่อครับ น้ำกับอากาศ พุ่งเข้าไปนะฮะเป็นอากาศที่เย็นนะครับ และก็น้ำคลื่นมหาศาลพุ่งเข้ามาปุ๊บนะฮะ พอมาเจอ ท่อนะครับท่ออากาศขาดน้ำก็จะหกอยู่บริเวณนี้ครับ เห็นไหมฮะน้ำก็จะหกอยู่บริเวณนี้บริเวณนี้ไม่มีอะไรครับนะฮะก็จะมีพวกสายพานที่ขับเคลื่อนในระบบต่างๆแค่นั้นเองครับ นะแค่นั้นเองครับโดนน้ำก็ยังไม่เป็นไรแต่ว่าอาจจะสลิปอาจจะลื่นนะฮะการขับรถลุยน้ำนั้นพี่หมอบอกเสมอพูดเสมอครับเทคนิคของช่างเลยครับก็คือต้องปิดแอร์ทุกครั้ง ต้องปิดแอร์ทุกครั้งนะครับอันนี้น้ำก็จะหกอยู่บริเวณนี้น้ำไม่เข้าเครื่องทีนี้ วิ่งได้แล้วครับ ปลอดภัยแล้วครับนอกจากว่าน้ำท่วมล้อท่านไปลุย มีโอกาสที่จะเข้าที่ตรงกรองอากาศได้นะครับตรงนี้ นี่แหละครับคือเทคนิคง่ายๆกับเรื่องของการถอดข้อต่อหม้อกรองอากาศออก แค่นี้เองครับนี่คือประสบการณ์ของพี่หมอ Doctor Car ที่เป็นช่างซ่อมรถมาสามสิบกว่าปีครับ ที่เอาเทคนิคตรงนี้มาช่วยท่านเครื่องยนต์ตัวหนึ่งถ้าเป็นรถยนต์แพงๆตัวหนึ่งเป็นแสนนะครับถ้าเป็นรถทั่วๆไปรถญี่ปุ่นนะฮะที่เป็นเครื่องสี่สูบก็หลายหมื่นครับมาดูกันครับสำหรับรถที่ลุยน้ำน้ำเข้ามาเรียบร้อยแล้วเครื่องพังแล้วเครื่องหมุนไม่ไปแล้วโอ้โหตามมาเลยครับมาดูกันครับท่านผู้ชมครับ ดูเลยฮะข้อต่อยังอยู่นะครับ นี่ข้อต่อย่นเห็นไหมนี่คือข้อต่อย่น จากกรองอากาศนี่ครับนี่ดูดเข้าไปจากช่องนี้ครับ เห็นไหมฮะ ดูด อากาศเย็นนะฮะก็คือออกซิเจนเข้าไปช่องนี้เจอคลื่นน้ำมหาศาลครับก็มีการดูดทั้งน้ำทั้งอากาศเข้าไปคันนี้เครื่องยนต์นั้นไม่หมุนแล้วครับมาดูกันครับนะฮะ ตัวนี้เรียบร้อยไปแล้วครับกลับบ้านเก่าไปแล้วฮะนี่คือกองอากาศครับแล้วก็อากาศกับน้ำนั้นเข้ามาข้างในเต็มเลยครับนี่นะฮะคือกองอากาศ ดูดิฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับ กองอากาศนั้นจะเป็นใยสังเคราะห์นะครับเป็นกระดาษสังเคราะห์นะฮะดูดิฮะดูข้างในดิท่านผู้ชม ลองดูข้างในดิครับนี่นะฮะเลี้ยงปลาได้เลยครับนี่ฮะ ดูดิฮะ เห็นไหมครับ แล้วเครื่องยนต์นั้นดูดเข้าไปนะฮะก็ลูกสูบนั้นออกมามองโลกแน่ครับนี่นะฮะตัวกรองอากาศก็ จะเป็น ใยสังเคราะห์นะครับหรือเป็นกระดาษนั่นแหละฮะก็จะมี เรื่องน้ำเรื่องอะไรอยู่ฮะนี่ฮะ เพราะว่าจะชุ่มด้วยน้ำเลยครับนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ท่านเสียเงินแล้วแน่นอนครับนะฮะจะเสียเงินมากเสียเงินน้อย ก็ต้องมีการยกเครื่องออกมาแล้วก็มาลื้อดูก่อนนะครับแค่ข้อต่อตัวนี้ท่านถอดออกอ่านะฮะอ่านะฮะเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะฮะเดี๋ยวพี่หมอจะถอดให้ดู ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ตัวนี้คือตัวที่เข้าไปข้างใน แล้ว ท่านก็หมุนขึ้นมาครับ หมุนขึ้นมาหรือเอาออกไปเลยก็ได้ครับนะฮะหรือว่ารถบางค่ายวิศวกรเขาดีไซน์ออกมาก็หมุนปรับขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ นะครับหรือเอาออกไปดีที่สุดพอออกปุ๊บเนี่ย ท่านมาดูอีกทีครับ ว่า ในการที่ตัวรับลมข้างหน้าเห็นไหมฮะ ตัวนี้น้ำก็จะหกอยู่บริเวณ ที่ใกล้ๆตรงนี้เองจะไม่เข้าไปที่ กองอากาศรูนี้แล้ว นี่แหละครับคือสิ่งที่ ท่านนั้นทำได้เลยครับไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับเทคนิคง่ายๆแค่ตรงนี้ พี่หมอว่าประหยัดเงินได้แน่นอนในเรื่องของการที่ขับรถลุยน้ำดีเซล คุณอย่าคิดว่ารอดนะครับดีเซลนี่ตัวดีเลยครับเพราะว่าเป็นตัวที่ใช้กำลังอัดในการจุดระเบิดก็คือดูดอากาศแบบมหาศาลเข้าไปที่ห้องเผาไหม้นะครับทำให้เครื่องยนต์นั้นติดนะครับหรือว่ามีการสันดาปภายใน คิดว่าค่าขับเครื่องยนต์ดีเซลแล้วลุยกันน้ำบานหนึ่งถูกเขาด่าแล้วครับ อันที่สองก็คืออาจจะเจอคลื่นมหาศาลที่มีการสวนกันแล้วดีเซลนั้นดูดน้ำเข้าไปในเครื่องยนต์นั่นคือมีโอกาสที่จะลูกสูบออกมามองโลกได้ครับรถของท่าน ไปเอาข้อต่อออกก่อนลุยน้ำเลยครับแล้วท่านจะไม่เสียเงินเยอะแน่นอนครับ